ตูบนี้บ่
แม่น ตูบตัวนี้
สารเพิ่นโตนบ้องได้ล่ะ
คือสิลงมานี่แหละแล่นละ
โอ้ ตูบนี้ดิว่าซั่น
เจอที่อันเพิ่นมัดอยู่บ่อนอันนั้นอยู่ในกอง
โอ้ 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 นั่นบ่ นี่น่ะ เป็นกาบเนาะ โอ้ย สิจับดีบ่ฮึ <laughs> สิจับดีบ่ฮึ ขออนุญาตจับเด้อ โอ้ เพิ่นเอาพร้าใหญ่ๆ ฟันเอาออกโลดเนาะ
เออค่ะ เจ้าสิพา
ป้า เพิ่นไม้หลายเนาะ
ยิ่งแล้วมาเป็นขี้หินอันนี้
โอ้
ถือก็ถือสั่นแล้วเพิ่นแน่เสื้อสั่นนี่บ่ นี่พนะบ่ลูกปืนนะฮะ
โอ้ นี่บ่
เออ
โอ้ บ่ลูกปืน
เพิ่นใหญ่แล้ว แต่เก่าสำนวนมันจะลองของ
โอ้ อันนี้บ่ลูกปืนถือว่าซั่น แต่ว่า สวัสดีทุกคน ตอนนี้เฮาอยู่ที่ไส
อยู่ที่ด่านบ้านนาปอด
ด่านบ้านนาปอด
ภูสังแห่นี่นะ บ้านลับแล พระเดช
อันนี้เฮาขี่มาฮอดทางผ่านพอดี แล้วมันเป็นเขาเอิ้นว่าบ้านลับแล เป็นตูบไผตูบมัน อยู่มายามกลางเว็นก็บ่เป็นตาย้านดอก คันกลางคืนก็พอแฮงเนาะ
สิโหนโหยได้จังได๋
อันนี้หม่องที่เพิ่นหยังก็บ่าวม่อนเพิ่นมาถ่ายทำเนาะ แม่นบ่
โดย
บ่อนเดียวกันที่ว่าเพิ่นนอนแล้วเพิ่นโตนอัน โตนตูบนั่นแม่นบ่
โดย
เออ บ่อนนี้มันมีจักหลัง เจ้านับเบิ่งดู เดี๋ยวเฮาสิกลับกล้องให้เบิ่งทุกคน
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวเฮานับก่อนว่าจักตูบ ครบเบิดอยู่บ่
ครบเบิด 15 หลัง
อันนี้นะทุกคน ส่วนมากผีผู้หญิงบ่ ส่วนมากผีผู้หญิงบ่
จ้ะ แบบส่วนหลายแบบนี้เห็นเป็นโต
โอ้ เป็นตูบไผตูบมัน เนี่ย เจ้าอย่าเอาเป็นตาย้านเลยแม่ <laughs> ทางนั้นว่าเอา เอาทางนี้เป็นใจตกตีนล่ะ ใส่เถงหลังหรือไปเฮาย่าง อันนี้นำทีมงานโดยไอ้พันธุ์ แล้วกะน้องปีเนาะ โอ้
เดี๋ยว
เฮาย่างไปตามเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นมานอนแล้วเป็นจั่งใดก่อน โตนเถงน่ะ เว้าสู่ฟังดู
มีเสียงคนย่างอ้อมตูบเพิ่นนอน กรี๊ดแตกเลย โตนเถียงเลย
โตนเถงแล่นเลย
ปกติก็คันเขาเจ้ามากลางคืนก็ยังมีผู้อยู่แล้วเนาะ
กลางคืนมันสิอากาศมันก็เย็น มีแต่เสียงนกเสียงหนูขึ้น
โอ้ ตูบนี้บ่
แม่น ตูบตัวนี้
สารเพิ่นโตนบ้องได้ล่ะ
คือสิลงมานี่แหละแล่นละ
โอ้ ตูบนี้ดิว่าซั่น
เจอที่อันเพิ่นมัดอยู่บ่อนอันนั้นอยู่ในกอง
โอ้ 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 นั่นบ่ เฮาก็บ่ได้เบิ่งคลิปเนาะ เซอะเซอะสีอันนั้นเนาะ
เออ
โอ้ย คันสิเป็นตาย้านปานนั้นข้อยก็บ่ขึ้นไปเด้อ โอ้ เพิ่นเลอะมาอยู่ตูบเกือบสุดท้ายทุกคน เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งพู้น 15 ตูบบ่เอ่ย
เออ
น่ะ อันนี้เขาเอาไว้ยามอันมาผูกงัวผูกควายยามเดือน 7 บ่
เดือน 7 เขางัวควายขึ้นมาแล้วเขาก็ขึ้นมาอยู่นำงัวนำควาย
โอ้ มันแม่นอยู่บ่ เดี๋ยวนี้ยังมีคนอยู่อยู่บ่
เขาก็บ่ค่อยมาอยู่ เดี๋ยวนี้มันสบายเด้ ขึ้นไป เขาขึ้นมาเขาก็ขึ้นไปภูไป เพิ่นเขาก็นอนอยู่ภู
จากนี่ไปภูนี่อีกไกลอยู่บ่
ชั่วโมงหนึ่งขึ้นภูกะ
อีนี่ไปนี่ชั่วโมงหนึ่ง
เออ
ปะโธ่
แต่เฮามาด่านนี่สิมีใกล้ เฮาเอาด่านนี่เซอ เอาด่านมนนี่นะ
อ๋อ เฮาออกไปนี่ไปฮอด เฮาสิไปด่านมนนี่นี่
แล้วก็ขึ้นถ้ำพระบาง
อันนี้อันนี้มีไกล
สร้างแก้ว โดย
เออ แล้วบัดนี้กะ เฮากะ แต่ว่าขึ้นภูนั่น อีชั่วโมง ภูช้างแห่นบ่ มันต่อกันบ่
มันสิมีดงนะ เป็นดงขึ้นไปจั่งฮอดภูนะ
โอ้ นี่นะทุกคน เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งเนาะ โอ้ อันนี้ก็คนมาอยู่ แอ้มไว้ดีเนาะ
เออ แอ้ม ย่านงัวควายเข้าได้ เขาสิดังไฟอยู่ตารางเนี่ย
โอ้ อันนี้คือบ่ได้ว่าเฮ้ยงัวควายอยู่ แต่ว่าแอ้มย่านงัวย่านควายเข้าไป
เออ
เป็นคือกันหมดเลย
มันสิย่ำเคิงแน่
โอ้
มันสิดังไฟเฮ็ดกินอยู่กองหลัง
อันนี้ตูบเนาะ
น่าเทตัวนั้นเขาสิเอากาบไม้เฮ็ดฝามัน
สิเลอไป ไปนำทาง
ตัวนี้เขาสิเอาไม้เฮไม้ซอดเฮ็ดตัวนี้
ไม้หยังก็ไม้เฮ
เออ ไม้ซอด ไม้เฮไม้ซอดเฮ็ดฝามัน
คือจังใดอะ
อันหลังมันเขาสิมุงแป้น เขาผ่าแป้น เขาบ่ได้เลยเอาได้นี่ เขาผ่าเอา เฮ็ดฝาใหญ่ๆ
โอ้ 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 ใส่สิเลย ใส่เบิ่งดู โอ้ นี่บ่ เอาเบิ่งอันนี้มันจังต่ำเนาะ นี่นี่
นี่ตัวนี้นี่ฝามันนี่เขาเฮ็ดเอา เอากาบมันเฮ็ดเลย
โอ้ นี่น่ะ เป็นกาบเนาะ โอ้ย สิจับดีบ่ฮึ <laughs> สิจับดีบ่ฮึ ขออนุญาตจับเด้อเด้อ โอ้ เพิ่นเอาพร้าใหญ่ๆ ฟันเอาออกโลดเนาะ
เออ ค่ะ เจ้าสิพร้า
ป้า ไม้หลายเนาะ
มีแต่ไม้เลยนะ เขาเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ด
เออ ไม้หลายเขาก็อันนี้เนาะ สิเลออันทางพุ้น ไปย่างไปอีกทางพุ้นเฮา โอ้ อันนี้ก็ยังมีคนเที่ยว น่าสิไปหาอยู่หากินเนาะ
เออ
ไกลเติบเนาะ เฮามากะ โอ้ ต้นมะงิ้ว
ไปสิเลอ
โอ้ เพิ่นมาไฮ่มาสวนเพิ่น เพิ่นบ่ได้อันนี้ตัวนี้ เอา เฮาส่งหน่วยกล้าตายไป <laughs> เป็นแนวใด ส่งหน่วย
มีแต่งิ้วเลย ขึ้นมาเลย
แม่นบ่ ขออนุญาตเด้อ อึบ เดี๋ยวเด้อ โอ้ยน่ะ เอา นุ้นคือเป็นซะนั่นหั่น คนบ่ได้มาอยู่ดนเนาะ
คนไม่อยู่แล้วแบบหนูกัดหมอนนะ
โอ้
หมอนมันหาด
เป็นตูบไผตูบ ตามจริงนี่พูดถึงนี่ คนกับตูบหลายตูบก็บ่น่าจะเป็นตาย้านเนาะ
เออ
มัน
คันมาหลายคนมากะนั้นอยู่ คันมาแบบผู้หนึ่งสองคนนี่นะ มันสิ
อันนี้นี่น่าสิเฮ็ดแล้วใหม่ๆ แม่นบ่เอ่ย
เออ เฮ็ดทันได้หลายปีนี่
เพราะว่าไม้ยังใหม่ๆ อยู่น่ะนะ
เออ
สอง สี่ 15 ตูบเนาะ
เออ
หักจ่ายกันอยู่ เดี๋ยวเฮาสิเอาให้เบิ่ง อันนี้นี่อาณาจักรใหญ่คัก เฮ็ดโหอ้อมไว้เลย อันนี้เพิ่นผู้ใดอยากมาปลูกก็เฮ็ดเอาไว้โลดบ่ หมายถึงว่าจอง ผู้ใดอยากได้ก็จองเอาโลด บ่ได้มีดินไผ
เป็นป่าสงวนได้ พอจะปลูกดอกเลิกก็ปลูกแล้วตามใจมักแล้วนะ
โอ้โห
บ่มีเพื่อห้ามเพื่อหาย
จะเอาจักมองอยู่บ่
บ่ ข้อยสิมาอยู่ <laughs> ข้อยสิอยู่สวนยางก่อนนะ
สวนยางมองเฮาผ่านมาแล้วเนาะ
เออ
โอ้
อันนี้มีแต่เฮือนมากอะ คือข้อยอยู่ สิอยู่ตูบนี้หรือตูบตัวนั้น ตัวนี้
โอ้ อัน เคยขึ้นมาอยู่อยู่
เออ ตัวนี้ก็ห้องลุง ตัวนั้นก็ห้องลุง
โอ้ แต่ว่าทุกมื้อเพิ่นก็ยังขึ้นอยู่แม่นบ่
แบบขึ้นมาก็มีเวะ มีเพิ่นขึ้นมาดิ้นมา เพิ่นก็มานอนนี่ก็ได้ แบบของพี่น้องเด้
โอ้ อันนี้ตูบพี่น้องเจ้า
โดย
โอ้ แล้วก็ตูบพุ้น ไกลๆ พุ้น
ก็ของลุงอี ตัวนี้ก็ของลุง
ทุกคน เดี๋ยวเฮาสิยับไปทางพุ้นเฮอเห็นหลายๆ เนาะ ไป เบิ่งเอาทุกคนว่าแม่นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง นั่นก็ทีมงานเฮาผู้เพิ่นพามาเนาะ <laughs> บ่แม่นเฮาพาเพิ่นมา นี่เพิ่นพามา นี่ ทางนี้อยู่นำทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ มันมีเข้าไปอีก เห็นแต่แรกว่าแม่นหมู่บ้าน เพิ่นว่าหมู่บ้านลับแลว่าซั่น โอ้ แต่ว่าของอันบ่าวมอนบ้านนานั่น ตูบนั้นเฮาไปเบิ่งมาแล้ว แสดงว่าผู้ขี่มอเตอร์ไซค์มาว่างหั้นนี่ ตูบพุ้น เอาไว้พักยามเว็นซื่อๆ ยามกลางคืนอยู่บ่ได้ว่าซั่น ผีร้ายว่าซั่น อันนี้เฮาก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้าเนาะทุกคน แต่ว่าก็บ่เคยได้มาจักเทื่อ อันนี้ก็มานำเพิ่นพอดีได้มายามทางนี้เนาะ แล้วเฮาก็ว่าเฮาสิไปหาอันเบิ่งไข่มดแดง แต่ว่าเฮานั่งรถมัน อันนั่งรถต๊อกๆ มา 2 ชั่วโมงแล้ว บ่ทันได้ฮอดอยู่ทุกคน ก็เลยมาเห็นหมู่บ้านนี้ แต่คันข้อยเห็นนั้น ที่แรกอะนึกว่าบ้านคน แต่ว่าบัดลงมาซะแท้กะรู้สึกว่าก็เป็นเสียวๆ อยู่ เพราะว่าอาจจะหนึ่ง เฮาบ่แม่นเจ้าถิ่น สอง เฮาบ่เคยได้ยินประวัติอิหยัง คันสิเฮอย้านเฮอหยังแหน่กะบ่ปานใด แต่คันกลางคืนนี่คือบอกเลยว่าบ่อยู่แล้วก็บ่ผ่าน เพราะว่ามันอธิบายความรู้สึกบ่ถูกน่ะนะ เพราะเป็นตูบไผตูบมัน แล้วก็เป็นส่ำหมู่บ้านหนึ่ง แต่บ่มีคนอยู่ คือเอื้อยเพิ่นว่าหั้นล่ะ คันมาหลายคนอยู่ได้อยู่ คันมาน้อยคนนี่บ่เป็นตาอยู่ แต่ถามเพิ่นว่าเคยเห็นเป็นโตเป็นตนอยู่บ่ บ่เคย แต่ว่าหากส่วนมากก็สิมาเป็นเสียง ด้วยความอาจจะอยู่ใกล้ภูใกล้ผา แล้วก็มันเงียบ แต่เสียงหายใจก็ได้ยินเนาะทุกคน อันนี้ก็กกมะขามใหญ่ อันนี้น่าสิเอาไม้ไผ่แล้วก็มาตีเส่อตะปูบ่ เพิ่นปูจั่งใด เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะทุกคน แต่ทุกหลังคาสิมีอ้อมฮั้วไว้ เกือบเบิดอะ หลังใดที่เพิ่นอยู่ดนๆ ทางพุ้นเฮาบ่กล้าย่างไปผู้เดียวเนาะ <laughs> คันมาหลายคนก็สิส่ำหมู่บ้านหนึ่งอีหลีหั้นล่ะ พุ้นสอดเข้าไปอีก หนึ่ง สอง สี่ 15 หลังอีหลี ตูบอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเฮาย่างไปทางพุ้นเบิ่ง อันนี้ก็สิทางลงเนาะ นี่น่ะ เพิ่นก็สิพากันลงไปหาอยู่หากินทางพุ้นละ ป่าหลายหลายทุกคน คันเฮาไปบ่ได้เฮาสิหลง
เขาว่าหมู
หมู
เออ เขาว่าหมูป่านะ เฮามาหั้นไปเว้าเลอะตัวใหญ่ บัดนั้นมันเป็นขี้หินยิงแล้วบัด
โอ้ เหมือนเห็นเป็นหมู
เออ
ตอนเห็นน่ะเห็นเป็นหมู
เขาเลยได้ชื่อว่าหมูใหญ่ตากะลี่
หมูใหญ่กากะลี่
เออ
สิเลย
เจ้าน่ะควายมันสิเอามา หมูโง่มันเอามากระบกเข้ามาค่ายแถวตูบนี่นะ
โง่เอามากินบ่
เออ มันกินมาแต่พุ้น มันมาค่ายแถวนี้แล้วก็ บัดนั้นแล้วก็หมูแล้วเฮามากิน
โอ้
เพิ่นนอนอยู่พุ้น เตอตูบลงไปพุ้น ยามแลงนอนเตอน้ำ
จ้า
ก็เห็นแต่ตานะ
บ้านนี้มันเฮามาแล้วจักหมูจัก
<laughs>
เต็มรถแล้วก็เพิ่นก็ข้ามโลกผู้เป็นจอบห้านะ
จักปีขึ้นหลัง
โย100 กว่าปีแล้วเฮาร้อยกว่า
อ๋อ100 กว่าปีขึ้นหลัง
มันบ่ซื่อ เพิ่นก็ข้ามมาแล้วมากกไม้มาบังโพนมาเฮากกไม้นี่มา หมูเต็มหมด ว่าเพิ่นยิ่งเข้ามายิ่งขี้หินนี่
นี่บ่
เออ
โอ้
เขาเลยได้ซื้อว่าหมูใหญ่ตะกะลี่
ตัวนี้
เออ
โอ้
ยิ่งมาตะฟู
เออแต่แล้วเนี่ยเบิ่งก็คือหมูอยู่เนาะอันนี้กระตาอันนี้กระปะ
หมูน่ะเต็มหมดน่ะหมูจะชุ่มมันอื่นน่ะน้อย อันนี้น่ะใหญ่
โอ้ เพิ่นเห็นเป็นหมูเบิดอันนี้ตัวใหญ่เพิ่นเลยเล็งเอาเพิ่นจะเอาตัวใหญ่
เออ เล่นเอาตัวนี้หมูใหญ่ปืนกับปืนนั้นตะเก้าปืน
ปืนอันเอียงก็คือปูลูซองเออปูลูซอง
ลูกซอง ปืนลูกซองโบราณนะ
บัดยิงแล้วแล้ว ยิงแล้วแล้วพันมาเบิ่งให้เป็นอันนี้
เออยิ่งแล้วมาเป็นขี้หินอันนี้
โอ
ถือกระถือสั่นแล้วเป็นแน่เสื้อสั่นนี่บ่ลูกปืน
้ อืม
นี่พนะบ่ลูกปืนนะฮะ
โอ้นี่บ่
เออ
โอ้บ่ลูกปืนถือ
ลูกปืนเพิ่นใหญ่แล้วตะเก้าสำนวนมันจะลองข้อง
โอ้อันนี้บ่ลูกปืนถือว่าซั่น
<laughs>
แต่ว่าก็คืออยู่
บ่อนมักเลยแหละเพิ่นแน่เพิ่นว่าบ้ามันโหมันแล้วอันนั้น
เอออันนี้เขาก็ว่าโหนี่กระตานั่นกระปะคือหมูป่าอยู่
<laughs>
หมูป่าตัวสีดำๆนะเนาะ
เออ
เออนี่บ่อน
เขาฮ้องว่าหมูใหญ่ตะกะลี่
หมูใหญ่ตากะลี่มีมา100 กว่าปี โอ
<laughs> แต่
้
ป้องเขาเอามาตั้งตูบนี้แหละ
โอ้
เอามาอยู่ด่านเอาโง่ควายเอามาหายามมันเป็นยามเดือนหนึ่งเดือนสองเขายิงหมูนี้นะเดินแจ้ง
อืม อ๋อเดินแจ้งยิง
ยิ่งกลางคืน
ทางนี้มันเป็นหินอยู่ ทางนี้เป็นคือเนาะ
เออ เออ
อันนี้คืออัน
ก็เลยได้ซื้อสายาว่าหมูใหญ่ตะกะลี่เลย
นี้คือไกด์นำทีมแล้วกะที่เลือก็คือเป็นนักศึกษาเนาะทุกคน <laughs> โอเคไปเฮาไปต่อบัดนี้
<laughs> เออ ไปเบิ่งทับพระบางว่ะ
คือว่าเราทุกคนเพราะว่าอยู่ทาง ประเทศเพิ่นกะอยู่ทางฝั่งนี้ก็สิเป็น เอาโง่เอาควายมายาม เพิ่นปล่อยปละไว้น่ะนะหรือบางคนเพิ่นบ่ได้เวะได้หยังหลังจากลงไร่ลงนาแล้วแล้วก็สิคือเพิ่นว่านั่นล่ะก็สิเอาโง่เอาหยังมาปล่อยไว้นี่แล้วก็สิมาอยู่มากินอยู่นี่เพราะว่า ต้องย่างนำโง่ ไกลเติบเพราะว่าแม้กระทั่งเราขี่รถก็โดนเติบจากระยะทางที่ค่อยมาเพราะฉะนั้นเวลามาปุ๊บบ่สามารถมาแล้วก็เมื่อแล้วก็มาได้ต้องอยู่หลายๆมื้อก็ต้องเตรียมเครื่องเตรียมของ หรือ ยามเมื่อเอาของอาจสิมีรถจักรบ่ก็บ่ฮู้คือกันน่ะนะเพราะว่าเฮามาอยู่นี่เฮายังบ่เห็นคนที่เพิ่นอยู่ประจำเถียงเฮากับคนทางอื่นมาเพื่อที่จะไปด่านน่ะนะเอ้ยไปด่าน ไปหาอยู่หากินเนาะก็สิมีแค่มอเตอร์ไซค์คันนี้คันเดียวแล้วก็มีส่วนทางที่เพิ่นเอารถไถมา เฮ็ดทางนี้แล้วเพิ่นก็คืนมือน่ะนะ นี่ล่ะก็สิประมาณนี้โอเคทุกคนอันนี้ก็เฮอเบิ่งคร่าวๆว่าพอดีเฮาผ่านแล้วมันผ่านตา เดี๋ยววันทีนี้คลิปต่อไปก็ไปเจอกันอยู่ที่ <laughs> ไปหาไข่มดแดงว่าสิได้หรือบ่ได้ทุกคนโอเคคลิปนี้พ่อไว้ส่ำนี้พามาเบิ่ง มองที่ กำลังเป็นกระแสในคนเพิ่นถามมานะเพิ่นก็เว้าสู่ฟังกันแหละว่าบ่าวมอญเพิ่นมานอนแล้วก็เห็นประมาณนั้นนั้นเฮาก็เลยโอเคมาถ่ายให้เบิ่งพอดีเฮาผ่าน ทุกคนคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่เดินทางก่อนบ๊ายบาย